ฉันเป็นดอกไม้ เกิดใน ป่าดงดอนสดสวยตามโขดหอนหมู่พมรมาเฝ้าดอมดม อยู่มาอยู่มานานนม
ที่สวนเพชรบ้านนานี่มีชวนชมสักกี่สายพันธุ์หลักๆครับ
ฮะ ฮะ มันก็มีทั้งหมด 5-6 สายพันธุ์ที่หลักๆเลยนะที่
ครับมีอะไรบ้างครับ
มีตระกูลพวกยักษ์นะฮะ
อืม
แล้วลูกผสมยักษ์เนี่ยแบบว่า
ลูกผสมยักษ์นี่เป็นไง
เขาก็เลย
ครับ
มาจากยักษ์ซาอุผสมกับไอ้
ครับ
พวกพันธุ์ฮอลแลนด์อะไรพวกนี้นะ
ครับครับ
แล้วก็สายพันธุ์มันก็แตกต่างออกไปทีแล้วก็ มีพวกเขาพูดว่ายักษ์ญี่ปุ่นแต่ว่ามันคงไม่ใช่หรืออะไรเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ต้องถามอาจารย์ดู
ก็เป็นเรื่องของความผิดพลาดของ
ฮะ
คนเลี้ยงชวนชมบางท่านเนี่ยนะคะ
ฮะฮะฮะ
ครับ
ก็นึกไม่ออกว่าชวนชมต้นนี้สั่งเข้ามาเนี่ยเจ้านายสั่งเข้ามาจากประเทศอะไรกันแน่
ครับครับ
ครับ
ก็พอดีเจ้านายหน้าเหมือนญี่ปุ่นมั้งคะ
<laughs>
<laughs> ก็เลยคิดเอาว่านึกไม่ออกคนมาถามว่านี่ยักษ์อะไรก็เลยตอบไปทันทีบอกยักษ์ญี่ปุ่นก็เลยกลายเป็นเรื่องตลกกันว่าคนทั่วทั้งประเทศเรียกกันไปหมดว่าเป็นยักษ์
อ๋อ
ฮะฮะ
ญี่ปุ่น
คืออย่างนี้ฮะต้นนี้ล่ะ
ครับอ๋อ
อันนั้นเป็นลูก
ใช่หรือเปล่าฮะ
ก็ใช่ค่ะลักษณะใบใช่แต่ว่า
ฮะ ต้นเขาก็ใช่นะต้นใหญ่
ลักษณะดอกค่ะ ต้นจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคะลักษณะฟอร์มต้นอันนี้จะไปคล้ายกับฮอลแลนด์คิดว่าต้นนี้เป็นลูกผสมนะคะระหว่าง
สูง ครับครับ ฮะฮะ ครับ